ละครชีวิตรัก ลูกสาวนาคีตอนที่สิบเก้าจากความเดิมตอนที่แล้วกาได้ถูกเพชรจับตัวไป พลอยงามสั่งให้ฆ่ากา แล้วเพชรก็ตัดสินใจโยนกาลงไปในทะเล หญิงสาวกลายร่างเป็นพญานาคทำให้เพชรตกใจวิ่งหนี แต่พญานาควิ่งไล่ตามมาเรื่อยๆ ช่วยด้วยช่วยด้วย อย่านะกลัวแล้วกลัวแล้ว พญานาค อย่าอย่าอย่าทำอะไรฉันเลย อย่าอย่าฉันยอมแพ้แล้ว เพชรร้องขอด้วยความกลัวตาย แต่พญานาคไม่ฟังเสียง ทำท่าจะกลืนกินเขาเข้าไป เพชรตกใจจนเสียสติร้องโวยวาย อย่านะอย่านะฉันกลัวแล้ว ฉันกลัวแล้วกา ฉันกลัวแล้ว นางนาคีเห็นสภาพของเพชรก็สมเพช เลี้ยวกลับลงน้ำไป แต่เพชรยังนั่งตัวสั่นงันงกแบบนั้น ใครถามใครไถ่ก็ไม่พูดอะไร นอกจากพูดเป็นคำเดียวว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้วอย่านะกลัวแล้วกลัวแล้ว ทางด้านพลอยงามก็ตามหาน้องชาย เพื่อจะถามข่าวคราวว่าทำงานสำเร็จหรือไม่ เธอเดินมาก็มาเจอน้องชายนั่งร้องไห้ตัวสั่นอยู่ข้างริมหาด อยู่นี่เองไอ้เพชร เดินตามหาตั้งนาน ไอ้เพชร ไอ้เพชร ช่วยด้วย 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 กลัวแล้ว กลัวแล้ว ไอ้เพชร แกเป็นบ้าอะไรของแก กลัวแล้ว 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 ไอ้น้องบ้า แกเป็นบ้าอะไรฮะ เป็นอะไร แล้วเพชรก็ตกใจ คิดว่าพลอยเป็นพญานาคตัวนั้น เขาก็เดินตรงเข้ามาบีบคอพลอยงาม ตายซะเถอะนางพญานาค ไอ้เพชร แกจะบ้าเหรอ ฉันเป็นพี่แก ไม่ใช่พญานกพญานาคอะไรทั้งนั้น แกจะทำอะไร แก นางกา นางนาคี ฉันจะฆ่าแก ว้าย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เพชร แกเป็นบ้าไปแล้ว โอ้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  เพชรบีบคอของพลอยงามสุดแรง หญิงสาวตกใจมาก หายใจไม่ออก ลมหายใจขาดห้วงเป็นช่วงๆ และแล้วลมหายใจของพลอยงามก็ค่อยๆหมดไป จากฝีมือของน้องชายแท้ๆตัวเอง <laughs> พญานาคตายแล้วเว้ย พญานาคตายแล้ว เพชรตะโกนออกมาด้วยความดีใจ แล้วเขาก็นอนหัวเราะอยู่แบบนั้นทั้งคืน ทางด้านสินแทนเองก็ตกใจมาก ที่ได้ทราบข่าวว่าเพชรเป็นบ้า และพลอยงามก็ได้เสียชีวิตโดยฝีมือของเพชร ชายหนุ่มมาร่วมงานศพของพลอยงามด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยเสียใจ สู่สุคตินะพลอยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เรื่องอะไรที่ผ่านมาอะไรที่ผมทำไม่ดีกับคุณอโหสิกรรมให้ผมด้วยนะพลอย ทางด้านลำเพยพอรู้ว่าเพชรกับพลอยงามมีอันเป็นไปหญิงสาวเองก็ตกใจมาก เมื่อเห็นสินแทนกลับมาจากงานศพของพลอยงามเธอก็ยิ่งทำท่ากลัวๆ หนูไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจนะกาอย่าฆ่าฉันนะกาอย่าทำให้ฉันเป็นเหมือนคุณพลอยอย่าทำให้ฉันเป็นเหมือนคุณเพชรฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว รำเพยเป็นอะไรของเธออยู่ๆก็นั่งร้องไห้ตัวสั่น จะเป็นบ้าตามเพชรไปอีกคนหรือไง ฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วกาฉันฉันกลัวฉันกลัวอย่าทำอะไรฉันเลยนะ พูดอะไรของเธออ่ะ กากลับบ้านไม่ใช่เหรอฮะไหนพูดมาสิ เออคือรำเพยโกหกค่ะ ว่าไงนะแล้วตอนนี้กาอยู่ที่ไหน ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ คุณเพชรกับคุณพลอย ตั้งใจจะฆ่ากาแต่หนูไม่รู้จริงๆว่ากาไปไหน โถ่เว้ยฉันไม่น่าหลงเชื่อคนอย่างเธอเลย ฉันจะหากาให้พบพบเมื่อไหร่ฉันจะมาจัดการกับเธอรำเพย แล้วสินแทนก็ออกตามหากาไปทุกที่ที่คิดว่าจะพบเธอแต่เขาก็ไม่รู้ว่าสองคนนั่นเอาตัวกาไปไว้ที่ไหนพลอยงามเองก็ตายไปแล้วส่วนเพชรก็พูดจาไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่รู้จะสืบสวนหาอย่างไร ตอนนี้เขาหมดหนทางแล้วจึงเดินทางไปที่ถ้ำนาคี เจ้าแม่ครับผมรักกามากรักมากจริงๆแต่ผมไม่รู้ว่าเธอหายไปไหน เจ้าแม่คุ้มครองกาด้วยนะครับ สิ้นเสียงของชายหนุ่ม ลมก็พัดมาจากทุกทิศทุกทางเหมือนเป็นคำตอบรับจากเจ้าแม่นาคี ทางด้านนาคีน้อยก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ดังเดิมและเธอก็ได้เจอกับเจ้าแม่นาคี เจ้าแม่ ลูกดีใจที่ได้เจอกับเจ้าแม่อีก แม่ก็ดีใจ นาคีน้อย แม่รักลูกเหลือเกิน แม่จะตามเฝ้าลูกดูแลลูกแบบนี้จะไม่มีใครทำอันตรายลูกได้ไม่ต้องห่วง ลูกจะกลับไปใช้ชีวิตแบบมนุษย์ได้อีกไหมคะเจ้าแม่ ได้สิถ้าลูกต้องการ แต่ลูกต้องบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่เจ็ดปี แล้วตัวลูกจะกลับเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ เจ็ดปี เจ็ดปีเชียวหรือคะเจ้าแม่ ใช่ แล้วคุณสินแทนล่ะคะเขาจะเอ่อ กาลเวลาจะช่วยพิสูจน์ว่าเขารักและจริงใจกับลูกแค่ไหน เจ้าแม่นาคีบอกแต่กาหนักใจ หวั่นใจเหลือเกินว่าสินแทนจะทนรอเธอนานถึงเจ็ดปีไม่ได้ ส่วนสินแทนตามหากาทุกที่แต่ไม่พบ แต่เขามั่นใจว่าเธอจะต้องไม่ตายง่ายๆ เพราะเธอไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นถึงลูกสาวนาคี แต่เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน กา ไม่ว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหน ฉันจะรอเธอ ฉันจะไม่ทิ้งเธอไปเหมือนเมื่อพันปีก่อน ฉันจะรอเธออยู่ที่นี่ ตรงนี้ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม ชายหนุ่มบอกขึ้นด้วยหัวใจรักมั่นคง ไม่ว่าจะนานแค่ไหนเขาก็จะไม่มีใคร ทางด้านพี่งูเองก็ถูกจับขังเอาไว้ด้วยฝีมือลูกน้องของพลอยงาม เจ้าแม่นาคีปรากฏกายขึ้นแล้วส่ายหน้า นางงู ทำไมแกถึงได้โง่แบบนี้ฮะ โดนมนุษย์หลอกเข้าจนได้ เจ้าแม่ เจ้าแม่ ช่วยบ่าวด้วยเพคะ ช่วยด้วย มันน่าปล่อยให้โดนขังในนี้สักร้อยปี โง่ดีนัก โธ่ หม่อมฉันแค่ไม่ทันระวัง ขอโทษเพคะ แกเกือบทำให้ลูกข้าต้องตาย กลับไปนี่จะลงโทษให้หนัก ได้เพคะ แต่ตอนนี้ปล่อยหม่อมฉันก่อนนะเพคะ ได้ ข้าจะปล่อยเจ้า แล้วเจ้าแม่นาคีก็ร่ายเวทมนต์ จนกรงที่ขังเจ้างูหายออกไป พี่งูของกาค่อยๆปรากฏตัวขึ้น พี่งูดีใจมากที่ได้เป็นอิสระอีกครั้ง จบไปแล้วนะคะสำหรับลูกสาวนาคีตอนที่สิบเก้าค่ะ พรุ่งนี้ตอนยี่สิบก็จะถึงตอนอวสานกันแล้วนะคะ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ตั๊กด้วยนะคะ สำหรับเรื่องหน้านะคะจะไม่ใช่แนวแฟนตาซีแล้วนะคะ จะเป็นแนวธรรมดานะคะ ที่คิดเอาไว้ก็คือเรื่องสะใภ้หัวทองค่ะ จะเป็นแนวตลก comedy เหมือนสะใภ้ไฟดำนะคะ ส่วนช่องต้นสนฟิล์มนะคะ ตอนนี้ก็ลงเรื่องแวมไพร์รอรักเอาไว้ค่ะ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ